สวัสดีค่ะพบกับพวกเราทีมแฟน
หนูชื่อการดาค่ะ
ผมชื่อกัปตันครับ ผมชื่อกันตันครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมโอริโอมิลกี้ นี่พี่เราเองชื่อพี่กันตา
อุ้ยว่าแต่รสชาติมันมีรสอะไรบ้างอะ
ชีสน้ำแดง ช็อกโกแลตน้ำผึ้งนมสด นมสด วันนี้ก็มีลุ้นโชคด้วย มีตังค์ แล้วก็ มีลุ้นว่าจะได้อะไร
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
ปริศนา
ปริศนา
จะเป็นไงบ้าง ไป
ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะโอริโอใส่ถ้วยกัน
ใส่ถ้วยเลยให้หมดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะมาหมุนวงล้อกัน ว่าใครจะได้เล่นก่อน เดี๋ยวเราจะมีพี่กันตามมาเล่นด้วย เย้
วงล้อจะมีชื่อ กันตันกับตันกันดาแล้วก็กันตา
แล้วก็
เราจะมาหมุนวงล้อกันว่าใครจะได้เล่นก่อน คนที่หนึ่งนะ คนที่หนึ่ง คนที่ได้เล่นก่อนนั่นก็คือ
กันตา
คนที่สองคนที่สองนะ
คนที่สองคนที่สองมากับตัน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 
คนที่สองนะ คนที่สอง
มาดูกัน
เราจะได้เราจะได้ไข่คนที่สองมาดูนะ หนึ่งสอง
ลา
คนที่เล่นคนที่สามนั่นก็คือ
กับกับตันกับ กับใครอ่ะ
กัปตันนั่นเอง
เรียนพอดีเลย
กับตันแล้วก็พี่กันตาอยู่ด้านหลัง
คนสุดท้าย
พี่กัน
คนสุดท้ายพี่เอง
พี่กันตาเหมือนพี่เราจะได้คนสุดท้าย
ทำอะไรดี
กติกาในการเล่นนั่นก็คือเราจะใช้โอริโอนี้เราก็จะ โยนมัน ให้มัน วิ่งไปแบบนี้ออกมันไปขวาซ้ายซ้ายแล้วแล้วก็ลุ้นกันว่ามันจะหล่นไปไปทางไหนช่องไหน
ทำแบบนี้ก็ได้
ถ้าหล่นเงินจะเป็นอะไรอ่ะ
แคปตันเล่นก่อนมา โอ้ย
เอาเลยเนาะ
จุดเริ่มต้นของเราจะอยู่ตรงนี้เส้นนี้ โอเคนะแคปตันเริ่ม เฮ้ยเฮ้ย ได้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงรสชาติ
เป็นไง
หวานเจี๊ยบเลยเนาะน้ำผึ้ง
อร่อย กินเลยกันได้กินเลย ก่อนกันถ้าจะอ้วกอย่าอ้วกนะอะไร
กินอร่อยปะ
หรอ
อืมหวาน
เจี๊ยบ
ต่อไปกันนะ อุ้ย เฮ้ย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 
เมื่อกี้มันจะมาทางชีสมันเกือบไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ไปอ่ะ
โอ้ย
Two hours later.
เอ้ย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 
เอ้ยได้ชีส
อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อยเหรอ
อืมอร่อย
ต่อไปกับตา ลูกใหม่ก็ไม่มีเลย
อ้ายเกือบได้เอา
อร่อย
เฮ้ย โห
ก่อน
โอ้เกือบ
โอ้ยเกือบแล้ว
เกือบได้แหละพี่กระตาเกือบได้ปริศนาเหรอ
เมื่อกี้เนี่ยมันเข้าไปในกันแล้วมันก็กระเด็นออกมาช็อกโกแลต
เกือบได้ช็อกโกแลตเอาใหม่ เอาใหม่ เบาๆ
ช็อกโกแลตอยู่ตรงกลางสุดเลยอะ เมเดเช
อ้ายได้ชีสชีสอีกแล้ว
ลองกินเลยจ้าแบบชีสอร่อย เป็นไงอร่อยป่ะ
อร่อยเปล่า อร่อยเปล่า
อร่อยอยู่แต่ไม่เหลือชีส อร่อยจริงนะ ก็แปลกเลยอะ ไม่แปลกนะแต่ทำไมอร่อยล่ะ
เอออร่อยทุกอย่างทุกเมนู
หรือว่าลิ้นไม่เหมือนกัน
อร่อยไหม
ข้าวไหร่เพราะไปกูกินช้าเนาะ
อร่อยถูกนะใช่
ต่อไป พี่
เย้
มา
ดีอ่ะ
พี่กระตายจะได้หรือเปล่า กระตายจะได้อะไร พี่กันตาได้ช็อกโกแลต
จริงเหรอ
จริง
โอ้ my god ดูช็อกโกแลตสิโอ้โหมันเยอะจัง
พี่กัน
ว้าวเยี่ยมเล
อืม
ย
อืมอืมอร่อยหวานมากเลยอ่ะต่อไปต่อไป
เยี่ยม
กี่ตาล่ะ
ไปไป เล่นต่อเล่นต่อ
เยี่ยมมาก เร็ว
เอาหมดแต่เลือก โอ้ ไม่ได้เอาใหม่
หมดรสชาติแล้วก็อันนี้ไปเลย จบ ได้
โอ้ ได้น้ำผึ้งอีกแล้ว
กัปตันได้น้ำผึ้งกัปตันได้เป็นอะไรอ่ะได้แต่น้ำผึ้ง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 
หวานเจี๊ยบเลยสีนี้
ยังหยิบไม่ได้
หยิบไม่ได้ หยิบไม่ได้ เดี๋ยว เอากินเลย
เฮ้ยมันหกด้วย โคตรอร่อยเลยเนาะ
อืม ยอด
ยอด
ไป
ยอดเลย ต่อไปใครพี่กันดา
ต่อไป การตา
ไม่ได้แล้ว
อุ้ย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 
อุ้ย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 
อุ้ย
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 อุ้ยโอ้โห
อุ้ย นาซุซุนาซุซุเฮ้ย
อ้า
น้ำผึ้งเหรอจะคำน้ำผึ้งเหรอ
ย ก้มก้ม
พี่กำลังน้ำผึ้งเหมือนเราเลย
รสชาติเป็นไง
เออ เหมือนคาราเมลเลยอ่ะ
ถ้าหนาเหมือนคาราเมลเหมือนชาไทยหรือเหมือนชาเขียวนี่แหละมิดไนท์
โอริโอคุกกี้สตรอเบอรี่
เยี่ยม
นมสด
เยี่ยม ไป
เยี่ยมสด
ไปกับตัน
สนายอยู่ตรงกลางสุด ไป
เอาไหม โอ้
มันมีใบอยู่ในนั้นแน่
เราแบ่งให้
แต่ต้องแบ่งเพื่อน
แบ่งให้เพื่อนที่ยังไม่ได้ตั้งหนึ่งร้อยบาท บาท
จะแบ่งใครบ้าง
ให้กี่บาทนะหนึ่งร้อย
ให้คนละหนึ่งร้อย
คนละหนึ่งร้อย
ในนี้มีสามร้อยแบ่งคนละหนึ่งร้อย
แต่ นะคะระวังหนีบเท้าเรานะ
เออ
อ่ะ
เย่
เย้
ต่อไปที่
เดี๋ยวเรากับแกเติ้ลพี่สาว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
สามร้อยไม่ได้
อันนี้ไม่ได้อันนี้
อ่ะ
ได้ปริศนายังไงก็คือได้ปริศนาแต่แต่ต้องให้เพื่อนกินนะ
อะไรอ่ะ
น้ำแดง
น้ำแด
น้ำแดง
ง
กับตันกิน
กับตัน กับตันบอกรสชาติด้วยนะพวกเรายังไม่รู้เลยเนาะ
เออใช่
แดง
อยากกินใช่เมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดสักกะเทนมที่โรงเรียน
อืมอร่อย
รสชาติเป็นไง
หวาน
เจี๊ยบเลยสิ
อืมเป็นไง
โคตรหวานเลยอ่ะ
อืม
หวานเจี๊ยบไขมันขึ้นแน่นอน
ทีหวานมากเมื่อไหร่จะได้นมสักที
ไขมันจ้องจะเล่นคุณ
โอ้น่าสงสารนมอ่ะคือเราสกปรกหมดแล้วเนี่ย
อย่าถึงตรงนี้
ขอไปกินน้ำก่อนไม่ไหวแล้วหวานมาก
ชี้หน่อยดิว่าเราจิ้มอะไรไปแล้ว
จิ้มอันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วแค่นี้
แค่นี้เลย
เออ
อ่ะกับตาจิ้มอะไรไปแล้วบ้าง
จิ้มน้ำแดงไปแล้ว จิ้มน้ำผึ้งไปแล้ว จิ้มชีสไปแล้วแล้วก็จิ้มอันนี้ไปแล้วสามร้อยบาท
เออ ได้ตังค์สามร้อยบาท แบ่งเพื่อนกี่บาท
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทก็ได้คนละร้อยพอดีเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะกันนากันนาจิ้มอะไรไปแล้วบ้าง
เจ้ามันแล้วเจ้ามันแล้ว
จิ้มน้ำผึ้งกับชีสใช่ไหม แค่นี้เลยเหรอจำได้ไหม
เล่นจนพอแล้วยังไม่ได้จิ้มนมเลย
เออดูสินมยังสภาพเดิมอยู่เลย เราเล่นจนโอริโอเรา
เนี่ยเละหมดแล้ว
เล่นจนโอริโอของเรามันเละไปหมดแล้วดูสิ
ดูดิกินไปหลาย
มันไม่เป็นท่าแล้ว
นี่ก่อน
เออเดี๋ยวเละแบบนี้ไปแล้ว
เพราะพี่ดีบังตา
อันนี้นั้นพวกเราขอจบคลิปกันก่อนดีกว่า
บ๊ายบาย
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้
ถ้า ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
เย้ บ๊ายบาย เอ เอ เอ